สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับ GM ฝนนะครับ GM GM ฝนจะมาสอนนะครับ การ setting นะครับ หรือการตั้งค่าครับคอมพิวเตอร์นะครับทำให้เน็ตไวขึ้นและคอมไวขึ้นเล่นเกมไม่กระตุกนะครับ หลังจากการตั้ง ไอ พี address ไปแล้วทำให้เน็ตไวแล้วนะครับ แล้วก็ยังทำให้ไวขึ้นอีกนะครับทำให้คอมไวขึ้นอีกเล่นเกมไม่กระตุกเลยนะครับ เล่นเกมลื่นเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้เข้าไปที่นะครับ ให้พิมพ์นะครับที่ start นะครับ พิมพ์คำว่า R E G นะครับ E D I T นะครับ พิมพ์นี้นะครับ มาพิมพ์กันเลยนะครับ R E G E D I T นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็รอสักครู่นะครับ เอาละครับ ให้กด yes นะครับ มันจะมีนะครับ แบบนี้นะครับ ให้เรียก layer ที่สามนะครับ นี่นะครับ layer ที่สามครับ แล้วเรียกระบบนะครับ System นะครับ แล้วก็เรียกการควบคุม Control ครับหนึ่งครับแล้วคลิกที่ Control double click เข้าไปครับ <coughs> นั่นจะมีแบบนี้นะครับ ให้คลิกเข้าไปนะครับ มันจะมีหนึ่งพันนะครับ ทีแรกมันจะมีประมาณ สองพัน กว่าๆครับ หรือ สามพัน นะครับ ให้ปรับเป็น หนึ่งพัน นะครับ แบบนี้แล้วโอเคนะครับ นี่นะครับ เข้าใน System อีกทีครับ แบบเดิมนะครับ แล้วก็มี Control ที่สอง เข้าไปนะครับ แล้วก็เข้าไปนะครับ ให้ปรับเป็น หนึ่งพัน เหมือนกันนะครับ หนึ่งพัน ปรับเป็น หนึ่งพัน นะครับ โอเคครับ เอาแล้วครับ คอมของเราจะเร็วขึ้นนะครับ ประมาณ สามสี่ เท่าเลยทีเดียว แล้วก็ออกครับ ต่อไป ให้เข้าที่ G P E D I T dot M S C นะครับ <coughs> ไปเข้าเลยนะครับ G P R เอาผิดเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ เข้าที่ G P E D I T dot M S C <coughs> แบบนี้นะครับ เข้าเลยครับ G P E D I T dot M S C จะมีแบบนี้กับเข้าไปนะครับ <coughs> รอแป๊บนะครับ การตั้งค่า Advanced ระดับสูงมันจะช้าเล็กน้อยนะครับ ต้องรอนะครับ เอาแล้วครับ <coughs> จะมาแล้ว เอาดูนานจังนะครับ การตั้งค่าการควบคุมมันจะช้าเล็กน้อยนะครับ ต้องรอนะครับ เอาละครับมาแล้วครับ ให้เข้าไปที่ Administrative นะครับ เข้าไปที่นี่นะครับ รอแป๊บครับ การตั้งค่าตัวนี้จะช้าเล็กน้อยนะครับ ต้องรอ เอาละครับ เข้ามาที่เลเยอร์ที่สามครับจะเขียนว่านะครับ Administ นะครับ Trustee นะครับ เข้าไปนะครับ แล้วเข้าไปที่ เครือข่าย Network นะครับ เช็คขาย network การตั้งค่าอันนี้จะช้านะครับ แต่ได้ผลดี ต้องรอแป๊บ เอามาละ แล้วก็เข้าไปที่นี่นะครับ layer ที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะครับ layer ที่สิบ แล้วเข้าไปนะครับ มันจะมีสองตัวนี้ครับ ปรับสองตัวนี้นะครับ คลิกบิ๊กคลิกเข้าไปนะครับ เอาละ double click เข้าไปแล้วนะครับ ช่วงนี้เป็นหวัดเล็กน้อยครับเสียงไม่ค่อยดี เอามาแล้ว ที่แรกจะเป็นแบบนี้นะครับ ให้คลิกมาเป็น เลขที่สองครับ ที่จริงจะเป็นยี่สิบนะครับ ให้ปรับเป็นศูนย์นะครับ ปรับเป็นศูนย์นะครับ แล้วกด compile ครับ แล้วก็โอเคครับ แล้วก็อันที่สองครับ ทำเหมือนเดิมนะครับ เรียกมาที่สองนะครับ แล้วปรับมาเป็นศูนย์นะครับ กด compile โอเคนะครับ แล้วก็ออกนะครับ ไป จะเป็นการ ตั้งค่ากราฟิกนะครับ ทำให้เล่นเกมลื่นนะครับ เล่นเกมไม่กระตุกนะครับ ไม่แหลกนะครับ <coughs> คือการ setting นะครับ setting nvidia nvidia นี่นะครับ คือการ setting nvidia ครับ ทำให้เล่นเกมลื่นไม่กระตุกนะครับ ให้คนคลิกขวานะครับ เข้าไปที่ nvidia Control Panel นะครับ <coughs> นี่นะครับ ให้ทุกคนคลิกที่ User Advanced สาม ดี นะครับ Setting นะครับ แล้วก็คลิกไปที่ Dash Metis นะครับ Dash Media นะครับ เข้าเลย Dash Media Dash Media นะครับ เข้าไปครับ นี่ครับ อันแรกนะครับ <coughs> ให้ทุกคนตั้งเป็น off นะครับ อันที่สองนี้คือลดรอยหยักนะครับ ให้ตั้งเป็นนี้ก็ได้ครับ หรือว่าตั้งเป็นคูณสี่ก็ได้นะ แต่ขอให้แนะนำให้ไซส์นี้ไปก่อนแล้วกัน <coughs> ถ้าคูณสี่นี่จะดี ภาพจะไม่ค่อยลาย ไม่ค่อยแหลก อันนี้ ต่อไป ตัวนี้ ปรับเป็น off นะครับ <coughs> ตัวนี้คือการคำนวณภาพล่วงหน้านะครับ จะให้ไวกี่วินะครับ ให้มันคำนวณภาพล่วงหน้าไวกี่วิ ยิ่งเยอะยิ่งดี เอาหกวิก็ได้นะครับ หรือแนะนำก็ประมาณสักสี่ถึงห้า หกวิก็ได้ นี่ ปรับเป็นห้าวิก็แล้วกัน จะดูเร็ว ปรับเป็นห้าวิ หรือจะสามวิก็ได้ ตัวนี้ที่แนะนำนี่ผมให้แนะนำเป็นตัวนี้นะครับ Single นะครับ Display Performance นะครับ Mod นะครับ ตัวนี้ หรือใครจะเอาตัวนี้ก็ได้นะครับ Multiple แบบนี้ก็ได้ Display Performance ตัวนี้ก็ได้ <coughs> แต่ขอแนะนำตัวนี้นะแนะนำผมจะเอาตัวนี้ก็แล้วกัน แต่ตัวนี้ปรับเป็น off นะครับ <coughs> ตัวนี้ก็ off ตัวนี้ให้ปรับเป็น auto นะครับ ถ้าใครเป็นตัวนี้ให้ปรับเป็น auto ตัวนี้ให้ปรับเป็น High Performance นะครับ ให้ปรับเป็นนี้นะครับ นี่กับ High Performance นะครับ ตอนนี้ High Performance ตอนนี้ ตอนนี้ปรับเป็น on ตอนนี้ให้ปรับเป็น Auto นะครับ Auto แล้วตอนนี้ปรับเป็น Off ดีแล้วครับ ตอนนี้แนะนำให้ Off นะครับ โอเคครับ แล้วก็ มาที่นี่นะ กด Compile แล้วก็ กด Compile ปุ๊บ แล้วก็ ออกนะครับ ออก ออกนะ เอาละครับ เสร็จแล้วนะครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ การตั้งค่า computer กับ GM ฝนนะครับ จบเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ